ความเคลื่อนไหวล่าสุดของขุนพลทีมชาติไทย ที่มีคิวลงฟาดแข้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม D นัดที่ 4 ที่จะพบกับซาอุดิอาระเบียในวันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 23:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ล่าสุดเมื่อช่วง 11 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น นักเตะและสตาฟโค้ชนำโดยเสี่ยแฮงค์อนุชานาคาศัย ได้เดินทางมายังสถานทูตไทยในซาอุดิอาระเบีย เพื่อทักทายและรับประทานอาหารร่วมกัน อีกด้านหนึ่งครับวินเฟรดเชฟเฟอร์ และทีมงานสมาคมฟุตบอลไทย ได้เดินทางมายังโรงแรมฮอลิเดย์อินเพื่อทำการแถลงความพร้อมล่าสุดต่อสื่อมวลชนและประชุมทีมงานในการแข่งขันครั้งนี้ โดยการแถลงข่าวครั้งนี้ครับสื่อมวลชนภายในซาอุมุ่งประเด็นคำถามไปที่ไทยจะมาเพื่อเสมอเท่านั้น ด้านวินเฟรดเชฟเฟอร์กุนซือทีมชาติไทยก็กล่าวสื่อมวลชนว่าเรามาครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อเสมอ แต่เรามาเพื่อ3แต้มเท่านั้น และเราก็ผ่านมาได้หลายทีมแล้วเราไม่จำเป็นต้องกลัวใคร อีกทั้งในตอนนี้เราก็เป็นที่2ของตารางคะแนน และเราก็หวังว่าทีมเราจะผ่านเข้ารอบ2ต่อไปได้ แต่ก็จะไม่ประมาทซาอุ เพราะถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในเอเชียทีมหนึ่ง เชฟเฟอร์ยังพูดถึงสภาพความพร้อมของทีมชาติไทยตอนนี้ว่าสมบูรณ์มาก นักเตะเราพร้อมทุกคน เพราะก่อนหน้านี้เราได้ไปเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์มาแล้ว เมื่อนักข่าวถามว่าได้ข่าวว่าเชฟเฟอร์โทรศัพท์ไปถามโค้ชของเยอรมันเกี่ยวกับการเล่นของซาอุ เชฟเฟอร์กล่าวว่า เขาไม่ได้โทร จะโทรเพื่ออะไร เบอร์โทรศัพท์ยังไม่มี ส่วนทางด้านแฟรงค์ไลการ์ดกุนซือเลือดดัตของทีมชาติซาอุดิอาระเบียก็กล่าวว่า จริงอยู่ทีมชาติไทยไม่ได้เหมือนแต่ก่อน มีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีโค้ชที่เก่งและมีชื่อเสียง แต่ทั้งสองทีมก็ต้องหวังเข้ารอบเช่นกัน ตนจะไม่ประมาททีมชาติไทย ส่วนสภาพทีมของซาอุตอนนี้ถือว่าพร้อมมาก ได้นักเตะอย่างยัสเซอร์ นักเตะเบอร์ 20 ของ RI ทีมในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลับมา แต่ก็เพิ่งซ้อมได้แค่วันเดียวเพราะตรงกับพิธีทางศาสนา ส่วนตัวแล้วเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีมาก และใครที่ทำได้ดีกว่าก็จะคว้าชัยชนะไป โดยเกมในวันพรุ่งนี้ครับทีมชาติไทยจะใส่ชุดสีน้ำเงินทั้งชุดครับ ส่วนซาอุดิอาระเบียจะใส่สีขาวทั้งชุด การอัครสวเมฆรายงานจากประเทศซาอุดิอาระเบีย